มาดูกันจ้า ของขวัญร่มธนบัตรสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นร่มอันเล็กนะคะ วันนี้จะมาเปิดเผยเคล็ดลับวิธีการทำของขวัญสวยๆแบบนี้ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ข้างหลังข้างหน้านะคะ ดูค่ะ มีการ์ดอวยพรแถมให้ด้วยนะคะ อันนี้สำหรับลูกค้าที่ซื้อจากร้านครูเค้กเนาะ อันนี้เป็นร่มเปล่านะคะ เอาไปใส่ธนบัตรเองจ้าแบบนี้ เราก็มีขายเช่นกันนะจ๊ะ สามารถเลือกสีโบได้ค่ะ แต่คลิปนี้จะมาสอนวิธีทำค่ะ ง่ายๆเลย มาดูร่มวันแม่ดอกมะลิกันค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันจ้า ครูเค้กใช้ร่มขนาดเล็กนะคะ เป็นร่มทำจากกระดาษและไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ร่มขนาดเล็ก เดี๋ยววัดให้ดูว่ากว้างเท่าไหร่นะคะ เรามาดูอุปกรณ์อันอื่นกันก่อนดีกว่า เราก็จะมีธนบัตรนะคะ ใช้ สิบหก ใบ ถุงแก้วซองใส่เงินนะคะ มีดอกมะลินะคะ อ่า ดอกมะลิปลอม แล้วก็อุปกรณ์อื่นๆ อันนี้เป็นขนมิ้งนะคะ ขนมิ้ง มา มาวัดกันเลยว่ากว้างเท่าไหร่ ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป สี่สิบ เซนติเมตร พอน่ารักน่ารักนะคะ พกพาสะดวกนี่ค่ะ เทียบตัวคนประมาณนี้เลย น่ารักอย่างนี้เลยนะคะ ใส่เงินได้ สิบหก ใบ จ้ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ เอาเงินใส่ซองก่อนนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูที่ อ่า ตัวไม้เห็นไหมคะ อ่า ขาของร่มเนาะ ค่ะ แต่ละด้านเนี่ยเขาก็จะมีมุมนะคะ มีมุมที่ทำจากไม้ แล้วก็เราก็จะใส่มุมแบบนี้เลยนะคะ ดู ดูที่ตัว อ่า เขาเรียกอะไร โครงนะคะ โครงของร่มนะจ๊ะ ติดไปเรื่อยๆค่ะ ใช้สกอตเทปนะคะ ในการติด อันนี้ใช้อยู่ สิบหก ใบนะคะ ใส่ ใส่แบงค์สีแดงก็สวย สีเขียวก็สวย สีฟ้าก็สวยค่ะ อันนี้จะแนะนำ วิธีการไอเดียของของขวัญวันแม่นะคะ เพราะตอนนี้ใกล้จะเดือนสิงหาใกล้จะวันแม่แล้วเนาะ แต่ว่าถ้าเราไม่ใส่ดอกมะลิ เราก็ใช้ดอกกุหลาบก็ได้นะคะ อื่นๆก็ได้สำหรับคนที่อยากทำเอง หาซื้อร่มได้ทั่วไปเลยนะคะ หรือว่า ถ้าใครไม่อยากทำก็มาสั่งร้านครูเค้กได้เลยนะจ๊ะ มีขายด้วยแล้วก็สอนวิธีทำด้วยนะคะ อ่า อันนี้ติดถึงใบสุดท้ายละ แล้วก็จะเอามาสอดใส่แบบนี้นะคะ ขนาดเขาก็แต่ละช่องก็จะพอดีเลย ต่อไปดอกมะลิที่ได้มาเนาะ แยกส่วนก่อนนะคะ ใช้ครีมตัดก็ได้ ดึงออกแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาตกแต่งตรงกลาง ให้เป็นคอนเซปต์วันแม่หน่อยนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ดอกมะลิเราก็ใส่โบสีฟ้าก็ได้นะคะ ใช้ปืนยิงกาวในการตกแต่งจ้ะ ใส่เข้าไปเลยแล้วแต่ความชอบนะคะ เป็นไอเดียวันแม่เนาะ พอใส่ดอกไม้เสร็จเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งใบด้วย ตกแต่งใบ เสร็จแล้วก็ใส่ขนมิ้งขนนกนะคะ หลายคนอยากจะถามว่าร่มธนบัตรขนาดใหญ่ร้านครูเค้กมีไหม มีนะคะ สอบถามเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเรามาใส่ขนนะคะ ของประดับตกแต่งขนมิ้งตรงนี้ก็จะปิดบังนะคะ ปิดบังกระดาษร่มนะคะ ปิดบังขอบให้ดูสวยงาม ให้ดูมุ้งมิ้ง น่ารักฟุ้งฟิ้งขึ้นจ้ะ นี่ค่ะ ด้านหลังด้านในจะเป็นแบบนี้เนาะ ค่ะ ก็ยังสวยงามทุกด้านอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการทำร่มธนบัตรขนาดเล็กนะคะ เราจะใช้ในงานอื่นๆก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดของขวัญรับปริญญา เซอร์ไพรส์วาเลนไทน์ได้หมดเลยนะคะ อันนี้เป็นคอนเทนต์วันแม่เนาะจ้ะ ถ้าใครสั่งครูเค้กก็จะแถมการ์ดอวยพรให้นะคะ ถ้าสั่งมาก็จะทำเป็นแบบ ซองเปล่าแบบนี้เอาไปสอดเงินเองง่ายๆ ปากซองเขาจะเปิดไว้อยู่นะคะ ลดความเสี่ยงในการจัดส่งจ้า เราจะได้ไม่ต้องกังวลกับการขนส่งนะคะ ปลอดภัยไร้กังวลเลย